กบฏบวรเดชเป็นการกบฏเพื่อล้มล้างรัฐบาลพระยาพหลพลพยุหเสนาสาเหตุเกิดมาจากความผิดหวังตำแหน่งทางการเมืองของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชและมีความขัดแย้งระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่เข้ามาสมทบการกบฏเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นับเป็นการกบฏครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยหลังการปฏิวัติสยามเพียง สิบ วันหลังหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเดินทางกลับประเทศสยามพระองค์เจ้าบวรเดชได้นำกำลังเข้าแจ้งต่อข้าราชการหัวเมืองว่ารัฐบาลคณะราษฎรจะนำระบอบคอมมิวนิสต์มาใช้และจะไม่มีกษัตริย์จึงต้องนำทหารเข้าไปปราบปรามอย่าได้ทำการขัดขวางพระองค์เจ้าบวรเดชเป็นผู้นำกองกำลังกบฏที่ชื่อว่าคณะกู้บ้านกู้เมืองซึ่งประกอบไปด้วยทหารโคราชได้แก่กองพันทหารราบที่ สิบห้า กองพันทหารราบที่ สิบหก กองพันทหารม้าที่ สี่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สาม และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สี่ ทหารเพชรบุรีได้แก่กองพันทหารราบที่ สิบสี่ และทหารอุบลราชธานีได้แก่กองพันทหารราบที่ สิบแปด พันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามนำกำลังสองกองพันทหารช่างจากสระบุรีเป็นทัพหน้ามายึดทุ่งดอนเมือง